วันนี้พี่เจียวจะไปโรงเรียนกับผมแล้ว
พร้อมมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไปกันเลยครับ โอ้โห วันนี้ไม่รอแม่เลยครับ พี่เดียว พี่เดียวใจเย็นครับ ได้ไปแน่ๆครับวันนี้ โอ้โห วันนี้ขึ้น ขึ้นไปอย่างรวดเร็วถ่ายไม่ทันเลย พี่เดียวพร้อมมากเลยครับ น้องปะไปกันเถอะครับ <laughs> ถึงโรงเรียนน้องแล้วครับ เดี๋ยวตอนเย็นน้องมาหานะพี่เดียวนะ
ครับ
ไปน้องไปลูกไป
พี่เจียว
โอ้อยู่กับน้องแป้งหอมนะคะ พี่ใบหม่อนก็อยู่นะ
พี่หมอน พี่เดียว
อืม เดี๋ยวน้องก็เลิกเรียนแล้วลูก พี่เดียวอยู่กับน้องแป้งหอมก่อนนะคะ น้องแป้งหอมยังไม่เปิดโรงเรียนเลย เอ๋
ว้าว
จับมือด้วย
จับมือกัน ยิ้ม
นิ่งมากเลย
สวัสดีค่ะ จ้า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 
น้องนิ่งมากเลยค่ะ แอนมาอุ้มก่อนเร็ว
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เอามาฉีดวัคซีนเหรอคะ น้องมาฉีดวัคซีนเหรอคะอู้ตกใจเสียงแมว พี่เดียว อืม ฮึบเอ้ยอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันนะ แม่ไปก่อนนะ แม่ไปก่อนนะ อืม อืมอ่ะเพื่อนรัก เพื่อนรัก อืม เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไหม จุ๊บเหม่งหน่อยนะ อืม
วันนี้จิ๊กซอว์ไปเรียนว่ายน้ำเลยนะพี่เดียว คุณครูให้ ฝึกว่ายน้ำให้ฝึกเดียขาพี่เดียวอยากลงไปเรียนว่ายน้ำไหม แล้วคุณครูก็ให้ฝึก เออ ฝึกในเดินใต้น้ำด้วย ยงยงยง พี่ดูยงยง
น้องชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ผมชอบเรียนวิชาภาษาไทยครับ
<laughs> อ๋อสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อืม
อืมอืมอืม อืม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 